สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในการฟุตบอลค่ะ ข่าววันนี้นะคะที่ขอเปิดหัวด้วยข่าวของแดงเดือดแบบล้วนๆเลยนะคะ ข่าวแรกวันนี้ขอเริ่มต้นในการอัปเดตข่าวแล้วกันนะคะ อัปเดตหลังเกมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนในศึกแดงเดือดที่เกิดขึ้นเวลาตีสองตามบ้านเรานะคะ เมื่อคืน ManchesterUnited ต้องบอกว่าบุกมาแพ้หงแดง Liverpool แบบราบคาบเลยหงแดง Liverpool ได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ ห้า จากทางหลุยส์ดิอาร์ตนะคะ ซึ่งเป็นประตูแรกของหลุยส์ดิอาร์ตกับหงแดง Liverpool ในศึกแดงเดือดค่ะ และตามมาด้วยประตูที่สองนะคะ เป็นการประสานงานอย่างสวยๆของซาดิโอมาเน่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงประตูที่สองให้กับทีมนะคะ แล้วก็เป็นประตูปลดล็อกหลังจากที่เจ้าตัวไม่ยิงให้กับทีมมาแล้ว สิบ นัดในทุกๆรายการค่ะ หลังจากนั้นไม่พอนะคะ ครึ่งหลังค่ะเกมทำท่าว่าเหมือนจะจบที่ สองศูนย์ Liverpool ก็ดูผ่อนเกมแล้วนะคะ พอใจกับผลงานที่ทำได้แล้วค่ะ สุดท้ายนะคะมาได้ประตูที่สามจากซาดิโอมาเน่ค่ะ แล้วก็มาได้ประตูปิดกล่องจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะคะ ยิงประตูให้กับหงแดง Liverpool ไปเป็นผลรวมที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ค่ะ เกมนี้นะคะต้องบอกว่ากองหน้าของหงแดง Liverpool เล่นได้แบบ world class มากๆเลยค่ะ พวกเขานะคะผัดกันยิงผัดกันจ่ายทางหลุยส์ดิอาร์ตยิงไปหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ส่วนทางด้านของซาดิโอมาเน่ค่ะ ยิงไปหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เช่นกันนะคะ ส่วนทางของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ หลังจากที่อัดอั้นมานานนะคะ นัดนี้ระเบิดฟอร์มค่ะ ยิงไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ค่ะ ถือว่าโชว์ผลงานได้แบบ world class มากๆเลยนะคะ ซึ่งแตกต่างกับทางแข้งของปีศาจแดงมากๆเลยค่ะ เกมนี้นะคะ หลายๆคนยกให้ว่าเป็นบอลคนละชั้นเลย เนื่องจากว่าทั้งสองทีมนะคะ เล่นต่างกันแบบหน้ามือกับหลังมือเลยค่ะทางด้านของทางปีศาจแดง ManchesterUnited นะคะ มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมนี้มากมายเลยนะคะ ในครึ่งแรกค่ะ พวกเขาพยายามเล่นเกมรับ แต่เล่นเกมรับไม่ได้มีคุณภาพเท่าที่ควรค่ะ ส่งผลให้หงแดง Liverpool เนี่ยได้ประตูขึ้นนำเร็ว สุดท้ายประตูปิดท้ายนะคะ ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันอีกเช่นเคย นั่นก็คือทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนื่องจากว่าเจ้าตัวส่งบอลพลาดนะคะทำให้ทางด้านหงแดงเนี่ยได้บอลบุกเข้าไปยิงค่ะ สุดท้ายจบเกมด้วยการที่หงแดง Liverpool เปิดบ้านถล่ม ManchesterUnited สี่ประตูต่อศูนย์ ฤดูกาลนี้นะคะ เป็นฤดูกาลแรกที่ทาง jurgenklopp สามารถเอาชนะทางปีศาจแดง ManchesterUnited ได้ทั้งไปแล้วก็กลับ ผลรวมประตูสองนัดนะคะ อยู่ที่ เก้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าปีศาจแดง ManchesterUnited แพ้ให้กับหงแดง Liverpool ไปแบบราบคาบเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ราฟ รังนิกพาทีมบุกมาพ่ายต่อหงแดง Liverpool ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ย่ำแย่สำหรับราฟ รังนิกในการคุมทัพปีศาจแดงค่ะ หลังจากที่พวกเขาพ่ายต่อหงแดง Liverpool ส่งผลให้พวกเขารั้งอันดับที่หกของตารางนะคะ ตามหลังท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ สาม แต้ม แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดค่ะ เกมนี้นะคะ ทางด้านของราฟาวิกได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกม โดยเขายอมรับว่าณตอนนี้ปีศาจแดง ManchesterUnited ไม่ได้เป็นรองทางด้าน Liverpool เพียงแค่ผลการแข่งขันนะคะ แต่เป็นรองในทุกๆด้านแล้วก็ตามหลัง Liverpool อยู่ราวๆหกปีด้วยกันค่ะ ทัพปีศาจแดงอยู่ในพื้นที่การลุ้น top four ในการไปเล่นในยุโรปนะคะ แต่ผลงานในนัดล่าสุดที่บุกมาพ่ายต่อหงส์แดง Liverpool สี่ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่น่าขายหน้ามาก เพราะว่าพวกเขาพ่ายต่อคู่อริตลอดกาลอย่างหงส์แดง Liverpool ไปกับในฤดูกาลนี้ถึง เก้า ประตูต่อศูนย์ทางด้านของบรูโน่แฟร์นันด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกม โดยเขาขอโทษต่อแฟนบอลนะคะ หลังจากที่ทำผลงานได้แบบน่าผิดหวังค่ะ ข้ามฟากมาทางฝั่งหงส์แดงกันบ้างนะคะ ขอเริ่มจากทางด้านของติอาโกคันทาร่าค่ะ ที่เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมชื่นชมเพื่อนร่วมทีมนะคะติอาโกคันทาร่ามิดฟิลด์วัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้นะคะ โชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับคำชมในแทบทุกๆนัดของการลงเล่นของหงส์แดง Liverpool เลยค่ะติอาโกคันทาร่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมชื่นชมสามประสานนะคะว่าการที่เขามีผลงานที่ดีเยี่ยมได้แบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเขามีผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมที่ World Class นั่นเองค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวของ jurgenklopp ค่ะ jurgenklopp ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชื่นชมแฟนบอลทั้งสองทีมนะคะ หลังจากที่แฟนบอลทั้งสองทีมที่เข้าชมในเกมที่แอนฟิลด์ค่ะ ได้แสดงสปิริตนะคะ โชว์คลาสโดยการลุกขึ้นแล้วก็ร้องเพลงในนาทีที่ เจ็ด เพื่อเป็นการส่งสัญญาณแสดงเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้กำลังใจ Cristianoronaldo นะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยเพิ่งสูญเสียลูกชายไปก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีอีกโมเมนต์หนึ่งนะคะ เหมือนอย่างที่ jurgenklopp บอกเลยว่า นี่เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดีที่สุดในเกมนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ้งนำมาเสนอในวันนี้ที่หวังว่าทุกคนจะถูกใจกันนะ ก็ต้องบอกว่าขยี้แมตช์แดงเดือดไปแบบเดือดๆเลยค่ะ ก็เกมไม่เดือดไม่เป็นไรแต่เราขยี้ให้มันเดือดได้นะคะ ก็ไว้กลับมาเจอกับติ้งใหม่ค่ะในโอกาสหน้านะคะ คืนนี้ติ้งมีไลฟ์เวลาสองทุ่มนะคะ หรืออาจจะเร็วกว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ยังไงก็ติดตามกันได้ฝากกดไลค์ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ อยากกดไลค์อย่างเดียวกดติดตามด้วยค่ะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย